จะพาเพื่อนๆไปชมพระเอกของเรา ดอกสุดท้ายของที่สวนไปชมกันเลยครับ วันนี้ชมพระเอกของเรา แล้วก็ชมบรรยากาศไปด้วยนะครับเพื่อนๆ ซึ่งพระเอกของเรานะครับ ก็อยู่ตรงขอบสระพอดีนะครับเพื่อนๆ มีรูปร่างที่วิจิตรพิสดารมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ดอกกำลังจะบานนะครับเพื่อนๆ นี่ไงครับเพื่อนๆ วันนี้เก็บรายละเอียดนะครับ เรื่องของดอกบุกสวยๆนะครับเพื่อนมาฝากเพื่อนๆรับชมนะครับ เรื่องของความสวยงามนะครับ เรื่องของความแปลก เห็นแล้วก็ดีต่อใจนะครับเพื่อนๆ เป็นดอกบุกที่มีคุณค่าทางใจต่อผมมากๆเลยนะครับ ซึ่งดอกของเขาตอนนี้นะครับ ที่กำลังจะบานแล้วนะครับ ก็แบบบรรยากาศมาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ เรื่องของดอกบุกวันนี้นะครับพระเอกของเราเลยนะครับ วันนี้เก็บเรื่องราวดีๆนะครับ เรื่องของดอกบุกมาฝากเพื่อนๆรับชมทุกท่านอยู่ด้านหลังนี้นะครับ เห็นไหมครับสวยมากๆเลยนะครับ ก็เป็นดอกสุดท้ายของที่สวนแล้วนะครับ ก็เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆรับชมขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ